สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดยอดเงินประกันตัวลุงศักดิ์หลังถูกรวบคาลานจอดรถ เปิดยอดเงินประกันตัวลุงศักดิ์หลังถูกรวบคาลานจอดรถ จากกรณีดราม่าเดือด การแสดงเดี่ยว สิบสาม ของโน้ตอุดมแต้พานิชที่เผยแพร่ทาง Netflix ได้กลายเป็นประเด็นร้อนแรง เนื่องจากบางช่วงบางตอนของการแสดงได้วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีทำให้เสียงแตกออกเป็นสองฝ่าย โดยหนึ่งในคนที่ไม่เห็นด้วยอย่างศรีสุวรรณจรรยา นักร้องเรียนออกมาโพสต์โต้ ระบุว่า โน้ตเดี่ยว สิบสาม ให้ท้ายม็อบก้าวล่วงหรืออย่างไร พูดเอามัน เอาฮาไร้เหตุผล และให้ข้อมูลอันเป็นเท็จต่อสาธารณชน เดี๋ยวเจอกัน จากนั้นชาวเน็ตได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นแซวกันขำสนั่น ประมาณว่า หลวงพ่อโบ้โดนคดีอะไรครับ ถึงต้องขึ้นศาล พ่อปู่มองกล้องจิกกล้องแรงมาก เจ้าที่แรงมาก มาให้เห็นตัวเป็นๆเลย โบ้ไม่ลบหลู่นะ โบ้แค่ศรัทธาใกล้ชิด ต่อมานายศรีสุวรรณเข้าแจ้งความเอาผิดโน้ตอุดม ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ก่อนมีลุงบุกมาทำร้าย ทั้งชกและต่อย นายศรีสุวรรณ ท่ามกลางนักข่าวที่กำลังให้สัมภาษณ์ ก่อนเปิดใจว่านี่คือการสั่งการหลังร้องเอาผิดแต่อีกฝั่ง เหตุเกิดวันที่ สิบแปด ตุลาคม ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที วันที่ สิบเก้า ตุลาคม ลุงศักดิ์เดินทางออกจากสน.ดุสิต หลังจากได้รับการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน ซึ่งได้ใช้เงินสดส่วนตัวจำนวน สี่หมื่น บาท เป็นหลักทรัพย์ในการประกันตัว โดยพนักงานสอบสวนได้นัดหมายให้มารายงานตัวอีกครั้ง ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกห้า เวลา สิบนาฬิกา โดยลุงศักดิ์เปิดเผยว่า วันนี้ตนได้รับประกันตัวในคดีแรมโบ้อีสานที่สน.ดุสิต ยืนยันว่าไม่เคยได้รับหมายเรียกในคดีนี้มาก่อน วันนี้ตนก็เพิ่งทราบว่าตนเองถูกออกหมายจับในคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาที่สภ.อ่าวนางจังหวัดกระบี่ด้วย ตั้งแต่ปี สองห้าหกสี่ ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับหมายจับดังกล่าว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ